มีอะไรบ้าง อยากจะรู้ว่ามีอะไรเอามาแชร์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ สิ่งที่อยากจะเอามาแชร์เซตแรกนะคะ จะมีอยู่2อย่างตัวนี้จะเป็นสกินแคร์นะคะ ตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือ Kaufmann นะคะ ตัวนี้คืออะไร ดูลักษณะแล้วก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับพวกลิปครีมหรือไม่ก็ลิปบาล์มใช่ไหม ที่จริงแล้วตัวนี้มันจะมีลักษณะการใช้คล้ายๆกับวัสลีนนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้สำหรับเด็กนะ แต่ เราไม่ใช่เด็กเราก็ใช้ได้ถูกไหม ตัวนี้โบใช้ทำอะไรเป็นหลักโบจะใช้แทนพวกลิปบาล์มนะคะ เพราะว่ามันจะมีความชุ่มชื้นแล้วก็มีความเข้มข้นมากๆ แต่ว่า ให้ระวังนิดนึงคืออย่าทาเยอะ ทานิดเดียวก็พอเพราะว่าเนื้อเขาแน่นจริงๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาว แล้วก็โบก็จะบีบออกมาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะทาไปที่บริเวณริมฝีปากข้อศอก หรือว่าจะเป็นหัวเข่านะคะ ใช้ได้ทั้งผิวกาย และก็ใช้ได้ที่ริมฝีปากด้วยนะคะ ราคาของเขาเนี่ย1ยูโร95เซนต์เรียกว่าถูกมากๆ เขาจะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นตลับนะคะ ตัวนั้นจะเป็นคล้ายกับวัสลีนเลย แต่ว่ามันจะแบบโบรู้สึกมันหนักไป โบก็เลยซื้อแบบนี้มาใช้นะคะ ดูแบบโอเคกว่า พกพาง่ายด้วยไอเทมที่2จะเป็น Ganier นะคะ ตัวนี้จะใช้สำหรับ ล้างเครื่องสำอางแล้วก็แทนโทนเนอร์ได้ด้วยนะคะ เขาจะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ตัวนี้แล้วก็สีชมพูเนี่ยจะเป็นผิวแพ้ง่าย แล้วก็สำหรับคนที่มีผิวธรรมดานะคะ ใช้ได้หมดเลย เพราะว่าเขาจะไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมด้วยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าถูกและดี เพราะว่าใช้ประมาณเกินครึ่งแล้วอ่ะ ตอนแรกๆโบใช้คิดว่ามันแพ้ แต่ว่าคิดไปคิดมาทบทวน ในช่วงนั้นเราแบบโดนแดดเผา หน้ามันก็เลยบอบบางแล้วใช้ตัวนี้ก็เลยรู้สึกแสบหน่อย ว่าตอนนี้ใช้แล้วไม่แสบแล้วนะคะ ใช้ได้ดี คล้ายๆกับตัว Bioderma ที่โบชอบใช้อยู่ก็พอๆกันถ้าใครงบน้อยและอยากจะใช้ของดีนะคะ ไปลอง Ganier ตัวนี้ได้ ชิ้นที่ 3 จะพูดถึงคอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย Maybelline Fit Me นะคะ ตัวที่โบใช้ตัวนี้เบอร์ 20 นะจ๊ะสำหรับคนที่ผิวปานกลาง มันดียังไง มันจะคล้ายๆกับตัว คอนซีลเลอร์ของ NARS นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ปกปิดมากมายเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นก็ทีเถอะ งบของโบตันก็อยากจะจ่ายสำหรับตัว Maybelline Fit Me เพราะว่าหาซื้อง่ายทุกเคาน์เตอร์ทุกซูเปอร์เขาก็จะมีขายนะจ๊ะ ตัวนี้ประมาณ 6 ยูโรนิดหน่อยนะคะ เขาจะมีให้เลือกตั้งแต่คนผิวขาว คนผิวปานกลาง และก็คนผิวคล้ำ ส่วนคนที่แบบคล้ำมากๆจะไม่มี คือจะมีประมาณถึง NC 40 ส่วนใหญ่โบจะเอามาลงบริเวณใต้ตานะคะ ปกปิดแพนด้า แล้วก็จะทำให้ใต้ตาเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็จะใช้พวกฟองน้ำหรือว่าจะเป็นแปรง tap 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 ไป แล้วก็ แพนด้าก็หายไปแล้ว ต่อไปตัวนี้จะเป็นคิ้วนะจ๊ะ ตัวนี้โบเพิ่งได้มาใหม่ แต่ก็ใช้ดีมาก Maybelline Brow Satin นะจ๊ะ เขาจะมีหัวแบบ 2 ด้านนะคะ ด้านหนึ่งจะใช้เขียน วันนี้โบก็ใช้มานะคะ ที่เยอรมันเขาจะมี 2 สี สี medium brown แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็น dark brown นะคะ ด้านแรกเขาจะเป็นด้านที่จะใช้วาดโครงคิ้วก่อนนะคะ ตอนแรกโบไม่คิดว่าจะชอบหรอก ก็คือตอนแรกมาลองใช้ว่าเฮ้ยมันออกใหม่เป็นไงบ้าง สรุปแล้วก็คือชอบมันใช้ดีนะ อีกด้านหนึ่งนะคะจะใช้ระบายบริเวณหัวคิ้ว มันจะต้องหมุนนะอีกด้านหนึ่งอะ แล้วข้างในนี้นะคะเขาก็จะมีพวกผงอายแชโดว์นะคะ เวลาเราใช้แล้วก็ ทำอย่างเงี้ยค่ะ บริเวณหัวคิ้วก็จะทำให้แบบมันจะ ดูคิ้วเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ราคาเท่าๆกันกับคอนซีลเลอร์ อาจจะแพงกว่านิดนึงนะโบไม่มั่นใจนะคะ เดี๋ยวโบจะลง list ราคาไว้ให้ด้วยนะคะ มันเขียนง่าย เขียนดีแล้วก็ติดทนนานด้วยค่ะ ติดทนนานกว่าตัว Etude ที่โบชอบอีก โบก็เลยเริ่มเอ็นเอียงไป Maybelline แล้วตอนนี้ ชิ้นที่ 5 ตัวนี้จะเป็น L'oreal Infallible นะคะ สีที่โบเอามาพูดถึงวันนี้เป็นสีเบอร์ 004 Forever Pink เป็นสีชมพู มันจะเป็น pigment อัดแน่น อยากจะบอกว่าสีเขาแน่นมาก เป็นสีชมพูที่ ทุกคนทาได้ มันไม่ใช่ชมพูที่โอ้โหวิงเวอร์หรือแบบ glitter ไม่ใช่นะ สี pigment เขาชัดเจนนะคะ แล้วก็ใช้แค่นิดเดียวอะ่ะ ตัวนี้โบมีสีขาวด้วยนะคะ ตัวนั้นโบจะเอาไว้ทำไฮไลท์ด้วย แล้วก็ไฮไลท์บริเวณสันจมูก บริเวณ cupid's bow ตรงนี้นะคะ ทำได้หลายสิ่ง มันเป็นอะไรที่แบบถูกมาก แต่ว่าโบคิดว่าที่เมืองไทยยังไม่มี เพราะว่าไม่เห็นมีใครเอามาพูดถึงเลยนะคะ ก็เคยเห็นพี่โมเมพูดถึง แต่นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะ ในอเมริกาก็มีบ้าง แต่ว่าโบคิดว่าไอเทมนี้ใช้ดี และตอนนี้เขาก็มีหลายสีเหมือนกันนะคะ ถ้าใครอยู่ที่ยุโรปหรือว่าอเมริกาเนี่ย ก็ไปลองดูได้ที่เคาน์เตอร์ค่ะ ชิ้นที่ 6 จะเป็น blush on นะคะ ตัวนี้อาจจะไม่มีที่เมืองไทย แต่สามารถที่จะ สั่งออเดอร์หรือว่าอาจจะฝากเพื่อนหิ้วมาได้นะคะสำหรับใครที่อยู่ยุโรป ก็อาจจะหาง่ายหน่อยสำหรับ blush on ของ Max Factor นะคะ ตัวนี้โบเคยพูดถึงในวิดีโอเปิดถุงช็อปนะจ๊ะ ตัวนี้โบมี 3 สีด้วยกัน สีที่โบเอามาพูดถึงวันนี้คือเบอร์ 25 Alluring Rose นะคะ ตัวนี้ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Pastel Compact Blush มันเป็น blush ที่สวยมาก วันนี้โบก็ทามาแต่ว่าโบทาอีกสีหนึ่งนะคะ โบจะทาเป็นสีชมพู เบอร์รี่หน่อยนะคะวันนี้ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นโทนส้มแล้วก็โทนบรอนซ์ เป็นสีที่แบบสวยมาก บอกไว้เลยว่าเทียบเคียงเลยกับ MAC Mineralize Blush ใกล้เคียงกันมากถ้าแบบว่าทาแล้วให้เอฟเฟกที่แบบคล้ายกันนะคะ คือจำเป็นไหมที่ต้องไปจ่ายแพงถ้าสามารถจ่ายได้ถูกกว่าตัวนี้มีราคา 8 ยูโรกว่าๆนะคะ ส่วน Blush On ของ MAC ประมาณ 23 ยูโรราคาก็ ต่างกันประมาณ 3 เท่าเนาะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีแค่4สีเท่านั้นนะคะ เขาจะบอกเลยว่าสีไหนเหมาะสำหรับคนผิวสีประมาณไหนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด4สีให้เลือก เดี๋ยวว่างๆโบจะเอามา swatch แล้วก็รีวิวให้ดูอีกทีนะคะ พี่แอมให้โบมาตอนที่แลกเปลี่ยน buddy นะคะ เป็นลิปสติกของ L'oreal นะคะ ตัวนี้คือสี Glamour Fuchsia เป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ สีสวยมาก ติดทนนะคะ สีม่วงอมชมพู ประมาณนี้ค่ะ ติดทนนานแล้วก็ให้สี pigment ชัดเจน ชอบนะคะตัวนี้ summer แล้วเดี๋ยวก็หันมาทาลิปสติกพวกสีๆกันหน่อยนะคะ ตัวสุดท้ายที่จะพูดถึงนะคะ ชิ้นที่ 8 ก็ยังจะเป็นลิปสติกอยู่ ตัวนี้โบเคยพูดถึงในใช้และชอบประจำเดือนที่แล้วแล้วนะคะ แต่ว่าจะพูดถึงอีกทีเพราะว่าของเขา ถูกและดีจริงๆสำหรับลิปสติกของ Essence นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Long Lasting Lipstick สีคือเบอร์ 06 Berry Dare นะคะ โบซื้อมาหลายสีเหมือนกันแต่ว่าใช่ว่าทุกสีจะสวยแล้วก็จะ pigment เหมือนกัน โบก็เลยไม่เข้าใจว่า คือมันเป็นลายเดียวกัน แต่ว่าบางสี pigment อ่อน บางสี pigment เข้มนะคะ แต่ว่าสีนี้เนี่ยเบอร์ 06 Berry Dare บอกเลยว่า pigment สวยนะคะ ไปลองดูได้ เดี๋ยวโบจะทำ swatch แล้วก็รีวิวออกมาเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ซื้อมาหลายสี แล้วจะมาเปรียบเทียบกันดูว่าสีไหน อ่อนไปสีไหน pigment ไม่ค่อยโอเคนะคะ แล้วก็จะเนี่ยอาจจะเป็น guideline สำหรับเพื่อนๆที่สนใจลิปสติกที่ราคาถูก ตัวนี้ราคาประมาณ 2 ยูโรนิดๆค่ะ สีของเขามีหลากหลายตั้งแต่โทนนูดโทนส้ม โทนแดง แล้วก็มีโทนชมพูด้วย ล่าสุดเขาออกมาเป็นโทนนูดประมาณ 4-6 สีนะคะ จะมีเฉพาะนูดก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่เคาน์เตอร์ของ Essence นะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบวิดีโอแนวนี้กันหรือเปล่า ถ้าเกิดชอบนะคะ ก็สามารถที่จะ thumbs up หรือว่ากดไลค์ให้โบได้ แล้วก็สามารถที่จะเม้นมาบอกโบได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีของถูกและดีในใจที่ใช้อยู่ประจำวันนะคะ เดี๋ยวโบจะไปลองบ้างค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย ที่ The Body Shop เซตนี้นะคะ โบได้มาในราคา 15 ยูโรค่ะ